สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยครับพบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลข การเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะ รวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆครับ นิเคอิเฮงเซ็งจีนนะครับรวมไต้หวันเกาหลี สามรัฐและดาวโจนส์นะครับ พบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องขออภัยครับในรอบของวันที่สองเนาะวันชนหวยใหญ่ด้วยแล้วแอดมินก็ติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะที่มาทำธุระที่อุบลนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปให้ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทาง YouTube พอพารวยนะครับ ที่ถามกันมาว่า แนวทางหายไปไหนนะครับไม่ได้หายนะฮะแต่ติดภารกิจไม่มีเวลาลงให้เนาะอ่ะ ยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะในรอบหวยใหญ่ก็ดีนะครับ ไม่จะเป็นหวยใหญ่เนาะโอ้หวยไทยเรา แนวทางหวยใหญ่ออมสินเนาะที่ให้ไว้ก็ มีเข้าอยู่เนาะในออมสินก็มีเข้าอยู่ แล้วก็ส่วนรัฐไทยนี่ก็ไม่เข้านะครับไม่เข้ารัฐไทยหลุดไปนะครับแต่ว่า ในกลุ่ม วี ไอ พี นั้นรัฐไทยแอดมินให้สองศูนย์ ศูนย์แปดแล้วก็สามสี่เนาะมันมาอะไรอ่ะมันมาศูนย์เก้ากับสี่สองนะครับ ก็ให้ตามเลขบ้านเนาะเอาก็ยินดีคนในที่ปังนะครับสำหรับ หวยใหญ่รัฐไทยเราเนาะรวมถึงซีน้อยนะครับส่วนลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สองก็ปิดทำการชดเชยวัน แรงงานสากลเนาะ วันกรรมกรสากลนั่นแหละนะครับ มาดูแนวทางของวันที่สามครับวันอังคารที่สาม พฤษภาคมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเลขคำนวณสูตรวางให้ครับจับวินได้สองตัวสามตัวเนาะ วินมาทุกวันนะครับลองลองลองฝึกจับดูนะครับถ้าชื่นชอบในเด่นรอบก็จับเด่นรอบดีกว่าเนาะเพราะมันมันจะปังกว่า เด่นเบิ้ลวางให้สองชุดครับ เมื่อวานนี้ยายใจก็ถามเนาะตอนไปทำบุญด้วยแทนยายใจก็ถามว่าเบิ้ลจะมาไหม ก็บอกว่าเบิ้ลมาแน่นอนมาแน่นอนเนี่ยเบิ้ลวันจันทร์ไม่เหลือนะแต่บอกยายใจว่าชอบเจ็ดเจ็ดเนาะวันจันทร์มันมาแปดแปดนะน้อยปกติมาแปดแปดเนาะเบิ้ลแปดแปด แหมก็เฮงก็ปังอยู่นะ นะครับ อ่ะมาดูกันแนวทางนะครับเด่นรอบก็ให้ไว้นะครับชื่นชอบห้ามพลาดนะครับอย่าลืมนะ เลขตองเลขเบิ้ลเลขหามนะครับจับได้เลยเนาะใน ส่วนของเด่นรอบนะครับ ส่วนตัวที่ชื่นชอบตัวที่มีแนวโน้มตัวที่น่าจะมาก็ติ๊กให้เน้นให้ ตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็ไม่ใช่ไม่มาครับมาเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ใช้ดุลพินิจนะครับหยิบจับให้ถูกวางให้ตรงกับรอบที่ชอบ ตัวที่ใช้แค่นั้นแหละครับในรอบของสี่น้อยถ้าเป็นเฉพาะกิจ V พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะ เอายังไงก็ลองเฮงลองปังอย่าลืมนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะมีชุดนอกตารางอีกหนึ่งชุดเนาะที่จะให้นั่นก็ปังกันทุกวันอยู่นะครับสำหรับเลข กำลังวันนอกตารางเนาะ ในกลุ่ม เอฟ ซี ที่เป็นกลุ่ม วี พี ของเราก็จะมีชุดนี้ทุกวันเนาะเพื่อกัน นอกจากชุดใหญ่ในตารางแล้วก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับนำไปใช้ได้สำหรับทุกหวยในรอบเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือหวยหุ้นรอบหรือว่าหวยรอบต่างๆทั้งพวกฮานอยและลาวนะ ที่เป็นนอกรอบสี่นอยนี่มีอีกหลายๆรอบหวยเนาะก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เฮงปังแน่นอนอ้าวขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์ใน YouTube นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกดไลค์ให้แอดมินช่องเล็กนี้ได้อยู่ต่อเนาะแนวทางปังๆอย่างนี้ได้อยู่ยาวๆกัน ยังไงก็ห้ามพลาดครับในรอบของวันที่สามพฤษภาคมนะครับ นอย พิฆาตสี่นอยของเราครับขอให้เฮงให้รวยให้ปังครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ สุขภาพแข็งแรงครับถูกหวยรวยเงินทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วครับอีกบ่กี่มื้อเนาะเอาเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า